โดยทั่วไปนะฮะคนเราปกติเนี่ยจะต้องดูแล 3 เรื่องนะครับ เรื่องทางการเงิน 1 เรื่องรายได้ 2 เรื่องทรัพย์สินเงินฝาก 3 เรื่องของหนี้สินนะตัวเราทุกคนจะต้องดูแลว่าเราเนี่ยมีอะไรเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรนะครับ ในส่วนของหนี้สินเนี่ยถ้าเราตรวจเครดิตบูโรเราจะเห็นครับว่าตัวเราเองเนี่ยมีบัตรเครดิตกี่ใบ มีบัญชีสินเชื่อกี่บัญชี ที่ผ่านมาเรามีการชำระหนี้ดีหรือไม่ดียังไง เคยไปค้างชำระไว้ที่ไหนอย่างไร มันคือสมุดพกการก่อหนี้และการชำระหนี้ของตัวเรา และจะได้ถูกใช้ไปกรณีที่เราจะไปติดต่อสถาบันการเงินครับ ในกระบวนการให้สินเชื่อกระบวนการที่สำคัญที่สุดที่แบงก์หรือ non-bank หรือสถาบันการเงินจะดูเรานะครับ เขาเรียกว่ากระบวนการตรวจสอบและพิสูจน์ความเป็นตัวตนของเรานะครับ ว่าตัวตนของเรานั้นน่ะมีพฤติการพฤติกรรม แล้วก็มีรายได้อย่างไรนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาจะตรวจก็คือ 1 ตรวจว่าเรามีรายได้จากที่ไหน 2 เรามีหนี้ที่ไหนบ้าง และแต่ละบัญชีที่เราเป็นหนี้เนี่ยเราชำระหนี้อย่างไรใช้ครบใช้ตรงหรือไม่ ถ้าเราใช้ครบใช้ตรงก็แสดงความเป็นวินัยทางการเงิน ถ้าเราใช้ไม่ครบใช้ไม่ตรง ก็แสดงถึงการบริหารเงินที่อาจจะไม่เรียบร้อย หรือถ้าเราค้างชำระ เราก็จะกลายเป็นคนมีประวัติค้างชำระ อันนี้ตรงกับสโลแกนหรือแนวคิดของธนาคารกรุงศรีว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายนะครับ ธนาคารกรุงศรีเนี่ยมีจำนวนถึง 600 กว่าสาขา มีบริการธนาคารออนไลน์ ท่านสามารถใช้บริการที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงศรีได้ทุกสาขา 600 กว่าสาขานะครับ เพียงท่านเดินไปที่ธนาคารกรุงศรีแล้วก็บอกว่าขอตรวจเครดิตบูโรนะครับ ไม่เกิน 7 วันท่านจะได้รับรายงานนะครับ เราจะส่งรายงานตัวนี้ไปให้ ช่องทางเหล่านี้เป็นช่องทางที่ทำให้ชีวิต หรือการใช้ชีวิตทางการเงินเป็นเรื่องที่ง่าย ๆ ครับ